ในฐานะแฟนบาร์เซโลนาที่เฝ้าดูเรอัลมาดริดเตะทุกเกมเนี่ย ผมต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นเกมที่ดูแล้วทรมานที่สุดละ โอ้ เล่นดีอะไรขนาดนี้วะ ดีจริงๆ สุดยอดเลยนะครับ ผมคิดว่า performance ของเรอัลมาดริดวันนี้ดีกว่านัดที่ชนะบาร์เซโลนาในเอลกลาซิโกนัดแรกอีก นะครับ แม้ว่านัดนั้นจะเป็นนัดที่ยิ่งใหญ่กว่าสำคัญกว่า แล้วก็ยากกว่าใช่ไหม แต่ว่าเราดูมาดริดเล่นนัดเนี้ย อือหือ ถ้ามาดริดเล่นได้แบบนี้หมายถึงวิธีการเล่นนะ โชว์ฟอร์มได้แบบนี้ นักเตะแสดงศักยภาพ แสดงความตั้งใจพยายามขนาดนี้ อยากได้กี่ถ้วยก็หยิบใส่ถุงมาเลยครับ เออ แล้วหวังว่าคำพูดผมมันจะไม่เวอร์นะ ผมว่าผมดูผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับผม วันนี้ผมได้ไลฟ์ดูบอลกับทุกคนเนี่ยแค่ครึ่งเดียว แล้วก็ผมมีงานที่มหาวิทยาลัย นะครับ แล้วก็กลับมาบอลมันก็จบไปแล้ว ผมก็รู้แล้วว่ามันจบ หก ประตูต่อหนึ่ง นะครับ แต่ว่าผมได้เห็นประตูสดๆเนี่ยแค่สองประตูแรก นะครับ ขนาดว่าผมรู้แล้วนะว่าสกอร์มันจบยังไง ผมมาดูย้อนหลังอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเอ้ย หนักพอๆกันเลยครับ เป็นเกมที่มาดริดเล่นดีมากๆนะครับ แต่ละลูกที่มันยิงเข้าไปเนี่ย อื้อหือ มันช่างกัดกินหัวใจผมเหลือเกิน <laughs> แต่ละลูกนะครับ เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นการพิสูจน์ว่าการด่าการวิจารณ์ทีมตัวเองมันได้ผลอย่างนี้นี่เองวะ เออ นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่คุ้มค่าแก่การจ่ายมากเลยนะ โดนแฟนตัวเองโห ครั้งเดียว นัดต่อไปแม่ง เล่นแบบฟอร์มแชมป์มาก นะครับ ก่อนที่จะไปถึงรูปเกมแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ย ผมขอพูดถึงอาเวโร อาเบลัวก่อนเลย นะครับ แน่นอนล่ะ อาเบลัวได้เครดิตนะครับ ไม่ว่าในความเป็นจริง อาเบลัวจะมีส่วนกับการออกแบบแผนการเล่นของมาดริดวันนี้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อาเบลัวได้เครดิตแน่นอนนะครับ ความมั่นใจที่อาเบลัวให้กับนักเตะเนี่ยมันแสดงออกมาในสนามแบบชัดเจนเลยนะครับ คนจะชอบหรือไม่ชอบวิธีการให้สัมภาษณ์ของอาเบลัว การพูดคุยการสื่อสารของอาเบลัวนี่ก็เรื่องหนึ่งนะครับ ผมเองผมก็ยังไม่ได้ ชอบการสื่อสารของอาเบลัวขนาดนั้น ก็มันเป็นรสนิยมผมในการมองโค้ชว่าเราชอบโค้ชแบบไหนนะครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยว นะครับ ใครจะชอบแบบไหนก็ ก็ ก็รสนิยมของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพเนี่ย เออ ถ้าหากว่าเรอัลมาดริดมันต้องมีโค้ชแบบนี้แล้วมันถึงจะ work เนี่ย อ่ะ ก็เอา ใช่ไหม เพราะสุดท้ายแล้ววิธีการไม่สำคัญมากหรอกนะครับ วิธีการจะได้มาแบบไหน แต่ถ้าหากว่าผลลัพธ์เราผลลัพธ์ไม่ใช่แค่สกอร์นะครับ แต่วิธีการรูปแบบของการเล่นที่เราเห็นใน performance เนี่ย เออ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการอะไร ถ้ามันนำมาแล้วมันได้เกมแบบเนี้ย ผมว่าก็เอาเลยครับ เอาเลย นะครับ เต็มที่ กาเลตเบลให้สัมภาษณ์ว่าเรอัลมาดริดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ผู้จัดการทีมอ่ะไม่ต้องเป็นโค้ชหรอก คุณต้องเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยนึกถึงรูเบนอโมริมไหม <laughs> นะครับกาเลตเบลบอกว่าเออคุณไม่ต้องเป็นโค้ช คุณแค่ต้องเอานักเตะให้อยู่พอแล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวนักเตะมันสรรสร้างกันเอง นะครับ อ่ะเราเห็น เกมวันนี้มันก็ดูเหมือนจะ สอดรับกับสิ่งที่กาเลตเบลพูดจริงๆนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงของเรอัลมาดริดวันนี้เนี่ย นะครับเอาแค่สิบเอ็ดตัวจริงก่อนนะ ผมว่าเล่นดีทุกคนเลย เล่นดีทุกคนเลย นะครับ แล้วคนที่แบบปรี๊ดมากคนหนึ่งนะอาวีนี่เนี่ยใช่เดี๋ยวเราเรื่องวีนี่เดี๋ยวเราคุยกันยาวๆนะครับแต่คนหนึ่งที่ปรี๊ดมากเลยคือมาซานซูโน่ ยังกะเกิดใหม่ เออถ้ารู้ว่าย้อมผมกลับมาเป็นสีทองแล้วจะเล่นดีขนาดนี้ผมว่ามันย้อมกลับมาตั้งนานแล้ว โอ้โหเล่นดีมากนะครับมาสตาน เล่นดีมากๆเล่นดีแบบนี้เนี่ย โรดิโก้ที่เจ็บอยู่เนี่ยเห็นมาสตานลงเล่นปีกขวาแทนตัวเองเนี่ยผมว่ามีหนาวหนาวสั่นๆอ่ะ เออผมว่ามันต้องมีหนาวหนาวกันบ้าง นะครับ ผมชอบ บอลวันนี้ของเรอัลมาดริดอย่างหนึ่ง คือประตูที่เรอัลมาดริดได้เนี่ย แทบจะทุกประตูเลย นะครับเป็นประตูที่ได้มาจากทีมเวิร์กของนักเตะมาดริดอย่างน้อยสามคน นะครับถ้าเราไปย้อนดูเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละประตูเนี่ยมันเป็น combination ของความพยายามของนักเตะเนี่ยมากกว่าสองคนขึ้นไปอย่างน้อยสามคนหมดเลยนะครับอ่ะเราดูลูกแรกมาซานซัวโนเล่นกับวาเวเดมาซานได้ลากพาเข้าไป วาเวเดสอดเข้ามาในพื้นที่ที่ดีมากมาซานจ่ายบอลในจังหวะที่ดีมากใช่ไหมครับวาเวเดไหลต่อให้เอ็มบัปเบ้สามคนละใช่ไหมครับเอ็มบัปเบ้ยิงโคตรคม นะครับสิบเต็มสิบเลยลูกเนี้ย ประตูต่อไปนาทีที่สิบหกใช่ไหมครับคามาวิงก้าไขว้ ให้กือแลแล้วไขว้สวยมากเยือกเย็นผมนึกถึงเซอร์กิโอบุสเกตเลยจังหวะนั้นนะครับคามาวิงก้าไขว้ให้กือแลกือแลแทงทะลุช่องแบบ ช่องมีประมาณ สามสี่ ด่านอ่ะมันแทงทะลุทีเดียวสามด่านเลยอ่ะเออนะครับแทงให้วีนี่ใช่ไหมครับวีนี่ให้เอ็มบัปเบ้อันนี้สี่คนเอ็มบัปเบ้ยิงเข้าไป วีนี่ก็จ่ายบอลสวยมากด้วย นะครับประตูที่สามดีนเฮาเซนตัดบอลจากกลางสนามได้ ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ไม่ใช่กลางสนามด้วยซ้ำตั้งแต่แดนตัวเองเลยนะครับให้เอ็มให้เอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้ไหลทะลุช่องต่อให้วีนี่วีนี่วนไปวนมาจนเจอมาซานซูโนที่สอดเข้ามาจากด้านขวา ยิงเข้าไปยิงโคตรสวยคมกริบนะครับอ่ะอันเนี้ยก็ combination ของสี่คนเป็นทีมเวิร์กของสี่คน ใช่ไหมครับ แล้วลูกที่สี่เป็นทางดานี่เซบายอสตัดบอลกลางสนามได้ ให้วีนี่ใช่ไหมครับ แล้วก็วีนี่ก็เลี้ยงเข้าไปแล้วก็เปิดบอลเข้าข้างในแต่ว่ามันโดนทางกองหลังของโมนาโกทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับโอเคจังหวะนี้ มันถ้าเราพูดกันก็ไม่ได้มีการมีส่วนร่วมของนักเตะมาดริดเยอะเท่ากับจังหวะอื่นๆนะครับแต่ผมว่าไฮไลท์ของลูกนี้ถ้าเราทุกคนไปย้อนดูนะ คุณเห็นจังหวะที่วินิซิอุสจูเนียร์จับบอล แล้วควบขึ้นไปข้างหน้า ผมไม่เห็นสายตาของวีนี่ที่ดุดันอันตรายดุดันไม่เกรงใจใครแบบเนี้ย นานมากแล้วอะ จังหวะนั้นที่ผมเห็นมันได้บอลแล้วมันควบเข้าในเขตโทษอะ ผมแม่งอันตรายมาก เนี่ยคือวีนี่ที่แฟนๆบาร์เซโลน่ากลัว นะครับวีนี่ที่แบบได้บอลแล้วสีหน้าท่าทางจังหวะจะโคนมันดุดันแบบเนี้ย แล้วมันเลี้ยงเข้าไปด้วยความดุดันเพื่อจะจ่ายด้วยนะไม่ใช่มันเลี้ยงเข้าไปเพื่อจะหาช่องยิงป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเองนะ สุดยอดมากนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ แล้วก็ลูกที่ห้าใช่ไหมครับลูกที่ห้าเนี่ยเอ่อเป็นลูกที่ทางกือแล เอ่อ ไหลให้วีนี่ใช่ไหมครับแล้ววีนี่ก็ลากเข้าไปยิงใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้าที่กือแลจะได้เนี่ยกือแลจะตัดบอลได้เนี่ยมันมีจูดเบลลิงแฮมที่วิ่งเข้ามา กดดันผู้เล่นฝั่งโมนาโกให้ผู้เล่นฝั่งโมนาโกออกบอลไม่ค่อยสวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันเนี้ยก็นับได้ว่าเป็นความพยายามของนักเตะสามคนต่อจังหวะบอลลูกนี้ นะครับ โอ้โหแล้ววีนี่มันลากเข้าไป อ่ะผมว่าเป็นลูกที่สวยที่สุดของวินิซิอุสจูเนียร์ในฤดูกาลนี้แบบ hand down แบบไม่มีข้อถกเถียงผมว่าอันนี้สวยที่สุดละ นะครับแล้วผมคิดว่าฟอร์มของวินิซิอุสจูเนียร์วันนี้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ละ นะครับยิงสวยมากนะครับลูกนั้น นะครับแม้กระทั่งลูกสุดท้ายนะครับที่จูดเบลลิงแฮมยิงเข้าเนี่ย เออใช่ไหมครับเราเห็นว่าเออ ก่อนที่จูดจะได้บอลน่ะ ดีนเฮาเซนน่ะยืนอยู่ก่อนใช่ไหมแล้วเป็นคนแบบเปิดขาปล่อยบอลไหลเข้าบอลปล่อยบอลไหลลอดหว่างขาไปให้จูดอ่ะขนาดว่าลูกนั้นดีนเฮาเซนไม่ได้จับบอลก็ยังมีส่วนร่วมกับ play นั้นนะครับคือโดยรวมเนี่ยลูกประตูที่มาดริดได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นทีมเวิร์กแบบแทบเป็นทีมเวิร์กหมดเลยดีกว่าเออผมไม่อยากจะแบบ แบบจิ้มรายละเอียดนะเกมนี้มันดีมากเพราะนั้นก็ให้เครดิตมาดริดไปเลยเป็นทีมเวิร์กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดีมากๆนะครับ แม้กระทั่งวันนี้มีความผิดพลาดของดานี่เซบายอสที่ไป เออเขาเรียกว่าอะไรประมาทใช่ไหมไปเล่นบอลยากหน้าประตูตัวเองแล้วก็ทำให้เสียประตูไปเนี่ย ก็ไม่สามารถลบล้างฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเรอัลมาดริดได้วันนี้ นะครับ ดีมากๆดีมากๆนะครับต้องยอมรับเลยต้องยอมรับว่าเออพี่เขากลับมาแล้วนะครับเพื่อนรักเขากลับมาแล้วจริงๆ นะครับผมก็ ไม่มีอะไรจะติแน่นอนนะเจอเจอเจอเกมแบบนี้ก็ต้องยอมรับ นะครับผมเห็นวินิซิอุสออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมก็พูดจาดีมากเลยนะครับบอกว่าเออแฟนบอลมีมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์เพราะว่าพวกเขาจ่ายตั๋วแพง ผมเองอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดว่าสาเหตุของคำวิจารณ์นั้นมันมาจากไหนบ้างแต่ผมก็จะแบบทุ่มเทยอมรับคำวิจารณ์และพัฒนาตัวเองต่อไป แม่งโดนด่าเกมเดียวแม่งกลายเป็นคนอีกคนนึงเลยวินิซิอุสจูเนียร์ทั้งแบบในสนามและนอกสนามเลยอะ เออนะครับในไลฟ์เนี่ยผมก็พูดว่าผมไม่เห็นวีนี่ขยันวิ่งแบบวิ่งจากซ้ายมากลางจากกลางมาขวาลงต่ำแบบเนี้ยนานแล้วนะ ใช่ไหมครับนานละ ดูดีมากนะครับดูดีมาก คือเรอัลมาดริดอ่ะจะบอกว่ามันไม่ใช่ technical football อ่ะผมว่าไม่ได้เพราะว่าบอลที่มาดริดเล่นวันนี้มัน technical football นะ มันเป็น technical football นะครับแต่ว่าการที่จะให้เรอัลมาดริดเล่นบอลแบบนี้ได้อ่ะบางทีอาจจะ ไม่รู้สิอาจจะไม่ต้องมาจากการโค้ชแบบเทคนิคไม่ต้องมาจากการ train สะซ้อมแบบเทคนิคก็ได้มั้งเออ ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่ขาดหายไปของเรอัลมาดริดที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความมั่นใจและก็ความเชื่อมั่นในตัวเองของนักเตะมาดริด ความสนุกกับเกมอีกครั้งอะไรแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ขาดหายไป ของทาง เรอัลมาดริด นะครับ โจทย์ต่อไปมันก็ต้องดูแหละว่ามาดริดจะสามารถทำเกมแบบนี้ได้สม่ำเสมอแค่ไหน ใช่ไหมครับ แต่ผมว่ามันเป็นหมุดหมายที่ดีมากเป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะว่าเราดูนักเตะมาดริดเล่นบอลวันนี้ มันเล่นไปยิ้มไปอ่ะสนุกไปอ่ะ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันแตกต่างกับนัดเลบันเต้เยอะมากนะครับ นัดเลบันเต้ที่ชนะไป สองศูนย์ เนี่ย เราจะเห็นว่าเวลามาดริดตัวตัวหนึ่งได้บอลเนี่ยมันจะมีตัวขยับตามหาช่องตาม อะไรอย่างเงี้ย วิ่งฉีกตัวประกบตามเนี่ยไม่ได้เยอะมากวันนี้หนึ่งคนได้บอลทุกคนวิ่งกันแบบ หาช่องกัน พุ่งพล่านไปหมดมันขยันมาก มันแบบอะดรีนาลีนมันมาเต็มความตั้งใจมันมาเต็มจิตใจมันมาเต็มความสนุกกับเกมมันมาเต็มมาก นะครับจริงๆวันนี้ถ้าเอ็มบัปเป้ เอ่อไม่ใช่ถ้าเอ็มบัปเป้คนเดียวถ้าทุกคนเลยถ้าทุกคนน่ะ มีความคมในการจบสกอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม max เนี่ยมาดริดสามารถจบเกมนี้ สิบสองศูนย์ ได้เลย นะครับนี่ หกหนึ่ง นี่คือเป็นสกอร์ที่ แบบเป็นธรรมแล้วนะเป็นสกอร์ที่แบบว่า friendly แล้วนะเอาจริงๆเนี่ยจังหวะที่มาดริดได้เนี่ยโอ้โหไหลได้ยาวๆเลย นะครับ ไม่ได้มีผมว่าดูบอลมาสิบห้านาทีอ่ะก็เดาได้แล้วว่าเกมนี้ไหลแน่เพราะว่าทางโมนาโกเนี่ย ก็แบบ <laughs> ไม่มีทรงเลย นะครับไม่มีทรงเลยแต่แบบความความไม่ดีของโมนาโกก็ไม่ได้เอามาตัดเครดิตความยอดเยี่ยมของมาดริดวันนี้อยู่ดี นะครับ อืมวันนี้ผมกลับมาจากมหาลัยแล้วมัน late แล้วมันก็แปลบทสัมภาษณ์ไม่ทันผมก็เลยตั้งใจจะแบบว่าเออขอพูดถึงมาดริดมากกว่าที่จะเข้าเรื่องบทสัมภาษณ์ นะครับ ยอม ดีมากดีมากสุดยอดมากนะครับน่ากลัวมากน่ากลัวมาก นะครับเล่นแบบเล่นแบบนี้น่ากลัวมากนะครับเรอัลมาดริด เออแป๊บเดียวเนาะสถานการณ์มันพลิกหน้ามือหลังมือแป๊บเดียวนะครับฟุตบอลเนี่ยบาร์เซโลนาจากฟอร์มดีมาตลอดเอ้าก็ไปดวงซวยแพ้ซะงั้นลาลิก้าก็มาละแต้มห่างแค่แต้มเดียวแล้ว ส่วนใน ยู ซี แอล มาดริดไม่ต้อง worry แล้วนะครับยังไงก็เข้าแปดทีมอัตโนมัติแน่ๆแล้วไม่มีปัญหาแล้ว นะครับขีดเส้นใต้ได้เลยเข้าแปดทีมแน่ๆส่วนบาร์เซโลนายังต้องลุ้นอีกเยอะ นะครับยังต้องลุ้นอีกเยอะคืนวันนี้ต้องชนะ สลาเวียปาร์คให้ได้ก่อนแล้วต้องชนะขาดขาดเยอะๆด้วยนะครับเพราะว่า บอล ไอเนี้ย goal difference อะไอไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอค่าลูกอะที่ได้อะของบาร์ซ่ามันตอนนี้มันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแค่สามลูกนะครับต้องการอีกหลายลูกเลยนะครับเผื่อว่าจะต้องไปวัดกับทีมที่แต้มเท่ากันแล้วก็ต้อง ดูกันที่ผลสกอร์ผลต่างสกอร์นะครับ บาร์ซ่ายังต้องตรงนี้เยอะในยูฟ่านะครับแต่สำหรับเรอัลมาดริดนี่สบายๆแล้ว นะครับก็แสดงความยินดีกับแฟนๆราชันชุดขาวด้วยครับ คิดยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับถือว่าเป็นวันดีๆของแฟนๆชุดขาวนะครับทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเ, เจ็บใจมากนะครับสำหรับผม ไม่ไม่น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ ดีละ อืม ก็ทำใจนะครับเจอกันไลฟ์คืนนี้ครับบาร์ซ่าเจอสลาเวียปาครับทุกคนบ๊ายบาย